ครับบั้งไฟ2 ล้านนะครับบั้งที่2ครับบั้งไฟ2 ล้านบั้งที่2
ไฟตะไล2 ล้านของเราปีนี้ ที่มีชื่อว่า
อุ้ยมัน
เทพมองเหนือ กำลังจะจุด ก็ขอเชิญท่านผู้ชม ครับ จะยืนขึ้นหรือนั่งลงก็แล้วแต่ท่าน
จุดแล้วครับจุดแล้ว
ขอให้ท่านดุลใช้ดุลพินิจจุดแล้วครับท่านอนุญาตให้หมุนได้
ตอนนี้
หมุนแล้วสมควรแล้วก็วิ่งเข้าสู่บังเกอร์นะครับ เข้าแล้วยกตัว
ไป2 ล้านครับ โอ้ขึ้นได้สวยงามมากครับ รอดูว่าล่มจะกลางหรือไม่
เสียงเก็บต้องชมมาแล้ว
โอ้โหขึ้นเที่ยงทีรีเลยครับ เก่งเก่งเก่งครับสมรอคอยครับ ล่มรอล่มรอดูล่มรอดูล่มรอดูล่ม ล่มไม่กลางครับ ล่มขาดครับล่มขาดเชือกล่มขาดแล้ว โอ้โห ขาดครับเสียดายเสียดาย